สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะก็พบกันกับ EP14 นะวันนี้ขอเริ่มต้นคลิปด้วยของที่คุณยายเอามาฝากเพราะว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณยายจะแวะมาหาเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้คุณยายเอาอะไรมาฝากจ้า ตามมา อันนี้รสดีนะทุกคนห่อใหญ่ ราคา 16.5 ยูโรนะคะ ก็ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวแต่ว่าคุณยายบอกว่าถ้าขายในซูเปอร์เนี่ย20เลยนะ อันนี้ก็คือถือว่าขายถูกกว่าร้านอื่นแล้วค่ะ ก็มีกุ้งเนาะกุ้ง อันนี้เนี่ย สั่งมาจากคนเวียดนาม น่าจะเป็นกุ้งเวียดนามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าที่บ้านเนี่ยทั้งคิดตันทั้งแม่ทั้งเต็บก็ชอบกินนะมันกินง่ายดีแล้วก็เจ้าเดียวกันเนี่ยเขายังมีกุ้งขาวแบบที่แม่เอาไว้ใช้ดองด้วยค่ะ นี่ ยายจะพาแกงเห็ดละโงกกินนะแพ็คนี้เท่าไหร่นะ
25 ยูโร
25 ยูโรทุกคนเห็ดละโงกจ้า
แช่แข็ง
แล้วก็มีผักต่างๆเนาะ
ส่งมาจากเมืองไทย
พริกขี้หนูนี่บอกไปเก็บเอา เห็นเลยอยากเลยมาละ
มาละเดี๋ยวจะทำ
มี ฟักแมวว้าว ผักบุ้ง มาจะทำอะไร
ยัดไส้ทำอะไรยัดไส้วันนี้
โอเค
พรุ่งนี้จะจัดน้ำพริกกะปิอีกรอบหนึ่ง
โอเค มะเขือเปราะ ถั่วฝักยาว
บวบ
นี่ดูสิ เฮ้ย มะเขือพวงก็มาจ้า แล้วก็อันนี้แม่สั่งไปเองน้ำพริกแกงมัสมั่นนะจะทำ น้ำจิ้ม ของไก่สเต๊ะเนาะพอดีเอาไว้นี่มาคน เฮ้ยหนูพุก โหดร้ายมากแพ็คนี้50 ยูโรนะหนู2ตัว บอกว่าเป็นหนูเลี้ยง จะมาอ่อมให้กินว่าสั้นนะฉันบอกว่าฉันไม่กินจ้า ไม่กล้ากินนะ ทำอะไรกินจ๊ะ
จ้าวันนี้เมนูแกงอ่อมเนื้อ
เนื้อน่ากินจังเลย
เนื้ออร่อยติดมันอร่อย ไม่เหนียวมากเลย
เดี๋ยวนะแพ็คนี้ 6 ยูโร 5 ขีดเนาะ5 ขีดกว่า อีหยังนั่น คือยาวแท้
บวบหอมปลูกที่นี่ปลูกฮอลแลนด์บวบคันฮอลแลนด์ลูกเดียวออมได้กินได้5
บ้า บ้า
ครอบครัว
ครอบครัว
เดี๋ยวจะใส่ออมเนื้อ
โอเค
เจ๊
จ้ะ อันนี้ก็คือเนื้อติดมันที่ คุณยายตุ๋นไว้นะคะ จะทำอ่อม ก็ ใส่แค่เกลือกับคนอเนื้อจ้ะ
แกงอ่อมก็ง่ายๆ สูตรอีสานเนาะตะไคร้
อ่า
พริก ระวังตาอันนี้พริกกะเหรี่ยงไม่ต้องใส่เยอะเผ็ดมาก
อืม เผ็ดมาก ตะไคร้พริกหอมแดง
หอมแดงเราตำ
เราตำให้ละเอียดมากไหมอันนี้หรือ
ไม่มากไม่มาก
พอหยาบ
เอา ง่ายๆอ่ะคือ ไม่ต้องละเอียดมาก ใส่พริกลงไป
เนื้อน่ากินมาก
เนื้อตุ๋นแล้วได้นี่
เออ
เนื้อวัวเราต้องตุ๋นก่อนเด้อ
เออ วันนี้มันเด็ดตรงใบพริกใช่ไหม
สูตรเด็ด ล้างโคกจักหน่อย ของอร่อยมันอยู่ที่ล้างโคก นะจ๊ะ ปลาร้านี่ต้มเองเด้อนี่เด้อ พอ
ปลาร้าเยสนิท
ต้มเองกินเอง
มักเองพ่อบ่แม่นต้มเองอย่างเดียว
แล้วใส่ข้าวคั่ว ใส่แล้วต้องเฝ้าข้นเด้อนี่ข้าวคั่วกระสั้นติดกันเป็นเม็ดเอาใส่เบิดเลยขี้ข้านเก็บ
อ่า อ่า นิดๆแล้วเหรอเห็นนิด
ปลา ร้าเยอะเยอะแล้วก็น้ำปลายังไม่ต้องเยอะ
ๆเมื่อกี้ไม่เยอะใช่ไหม <laughs>
มีอะไรก็ใส่ลงไป
แต่อะไรใส่สุกยากก็ใส่ลงไปก่อน
ใส่ทุกอย่างแต่อันนี้มันสุกยากใส่ลงไปก่อน
อืม
ผักที่สุกง่ายแล้วค่อยใส่ทีหลัง อันนี้ฟักแมว มะระก็สุกยากเอาใส่ไปเลยมะระ
เอ ปิดฝาจ้า
ปิดฝาหน่อยแล้วก็เหลือบวบเหลือมะเขือโอ้เหลือเยอะแยะผัก โอ้หม้อใหญ่มากเลย
เยอะมาก
ไม่เป็นไรห่อกลับบ้านแล้วไปแบ่ง ญาติเยอะญาติเยอะ แบ่งกันกิน ไปกินคนเดียว แล้วก็มะเขือใส่ไปแล้วตามด้วยบวบหอม
บวบลูกหนึ่งกินห้าครอบครัวนะ
เนี่ยบวบลูกเดียว เอาคนให้มัน
อ่า
จมน้ำนิดนึง
เห็ดหลายโพด
มัน
เดี๋ยวมันก็ยุบ
ว่าพี่น้องคอยหลายเนาะเขาไม่ได้อยู่ผู้เดียว
เออก็เดี๋ยวตักกินก่อนแล้วค่อยเอาใบพริกมาใส่ทีหลัง
ค่อย มาอยู่ฮอลแลนด์ค่อยมาอยู่เป็นครอบครัวเด้อค่อยมาได้มาอยู่ผู้เดียว แล้วก็กินผู้เดียวบ่เป็น
โอ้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  เยอะมาก
เนี่ย
แต่มันจะยุบลงเองอ่ะ
มันยุบแล้วก็บ่แทบจะไม่เหลืออะไรนี่
อืม
ช็อตเด็ดก็อยู่นี่แหละ
เนี่ย
ที่จริงน่ะมันต้องใส่ใบพริกก่อนเด้อพี่น้องใส่ผักอีตู้ข่อยลืม
เออ <laughs>
สงสัยข่อยเมาข่อยเบียร์เบิดไป2 ขวดแล้ว
จ้า มื้อเย็นวันนี้นะ นี่ อ่อมเนื้อตุ๋น ส้มตำ มีแซลมอน กุ้งแช่น้ำปลา แกงเห็ดละโงกนะคะ ส่วนของคิตตันเป็น เบคอนผัดหวานกับไข่ดาวจ้า มากินข้าวด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตาเต็บ
วันนี้คิตตันบอกว่าคิตตันอยากลองชิมกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ครั้งแรก6 ขวบแล้วนะลองได้
แม่มะนาวบีบอ่ะ
วุ้น
เป็นยังไงรสชาติ
แข็งตายแล้วเนี่ย
หนาว แซ่บบอ
มันต้องเอามะนาวบีบคือไม่ได้
อร่อยจนว่าแข็งตาย
ดูเรียน
สิเพราะว่าตอนหนูไปร้านนะจะไปหาแม่ใช่ไหมมันมีการตกแต่งของฮาโลวีน ประเทศดัตต้องมีวันฮาโลวีนสิ
เลเกอร์
Lekker.
<laughs>
Heerlijk.
แกงอ่อม
อร่อยไหม
อืม
เยี่ยมเยี่ยม
แล้วก็
ขายได้นะ
ขายได้ขายได้
เออ
สุดยอดฝีมือ หนาว
ยังไงเดี๋ยวถ้าวันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ข้างล่างด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยบ๊ายบา
กิ้งกิ้ง
ย